ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับผม โบนิม Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม World of Warship นะครับ ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะ ก็วันนี้ก็จะมาอยู่กับ น้อง ตัวเล็กของเรานะครับ พิษสงนั่นเอง ก็คือ อาร์ เอฟ นะครับ ตอนนี้ลำนี้ ก็จะมี missile หนึ่งครับ ป้อมด้านหน้า สองป้อม แล้วก็ ป้อมไว้นี่สกัด ตอร์ปิโดครับ หรือว่าป้อมตอร์ปิโดนั่นเองสองป้อมนะ แล้วก็ตอร์ปิโดหนึ่ง tier นะครับ เครื่องบินหนึ่งลำ เอ เอ สี่ป้อมนะครับ จากนั้นเราก็จะไปลุยกัน แต่ต้องบอกว่า ผมจะไปเล่นให้ดูก่อนนะครับว่า เทคนิคการเล่นส่วนตัวมันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าผมจะยังไม่ได้ลงแบบไปเล่นกับผู้เล่นส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ผมจะลุยแต่กับบอทฟาร์มบอทอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวไปให้ดูกัน โอเคครับ โอเค แล้วเราก็กด next ไปเลยครับ โอเคครับ เริ่มแรกมาแล้ว นี่เป็นแบบทีมชิงอันดับนะครับ ก็จะเครื่องบินเราก็จะมี Gatling นะครับ missile สี่รูนะครับ จรวด รูหนึ่งแล้วก็ ระเบิดบอม หนึ่งอันนะครับ เวลาบินก็ต้องบินแบบเนี้ย มากลางๆแล้วก็กด อ่า เห็นไหมครับ อ้าว โอ้ ไม่น่ากดเล่นเลย โดนยิงซะแล้ว ลำหน้าเขาจะเอากับเราอะครับคุณผู้ชม เมื่อลำหน้าบุกมาเราก็ไม่ต้องกลัวครับ ล็อกเรือก่อนเลยครับ สายตามไป ก็สกัดเรือดำน้ำนะครับ โอเคหนึ่งลำครับลำโน้นมาแล้ว พิษสงนี่มันร้ายดีจริงครับ โอเคครับ อายครับบอกเลย แรงขนาดนี้ โอ้ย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 โดนจากไหนเนี่ยสองทางติดเลย ทบหอกยัดไปครับ ใครยิงผมวะ อ๋อ มีลำนี้นี่เอง เล่นผมอยู่ กลับเริ่มเรือแป๊บ เรียบร้อยมีอีกหนึ่งลำนะ อัดเข้ามาครับยิวเคลียร์ไปก่อนเลยลูกหนึ่งเป็นไงจบเกม ชนะด้วย เขากำหนดไว้ให้เราแค่ห้าลำนะครับฉะนั้นเรายิงเกินก็ไม่ได้ ถึงมาล้านหนึ่งแล้ว ต้องรับของขวัญก่อน โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงไว้เท่านี้ก็แล้วกันแล้วมาเจอกันใหม่กับ World of Warship อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับที่รับชม